ตามจังหวะชีวิตถ้าเปรียบเทียบนี้ไม่เข้าใจบอกว่าตามจังหวะชีวิตคล้อยตามจังหวะชีวิตไปก่อนอย่าเพิ่งไปฝืน
ครับ
นะครับอย่าเพิ่งไป บู๊ล้างผลาญกับใครนะครับ
อืม
ลู่ตามลมไปสักระยะหนึ่งก่อนเดี๋ยวตั้งแต่วันที่29สิงหาคุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวคุณเองหลังจากวันที่29สิงหาคุณอยากจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันคุณค่อยเริ่มช่วงนี้คุณเตรียมเรียนรู้คุณเตรียมตัว
อืม ครับ
มันเหมือน
ทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อน
เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับอ่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับวันนี้ผมอาจารย์แบงค์นะครับมากับอาจารย์ซันและก็อาจารย์ดุ๊กเช่นเคยนะครับวันนี้เรา3คนรับทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการนะครับผมกับรายการพาดวงชะตากับอาจารย์ซันประจำเดือน
ครับ ครับผม อาจารย์ซันครับ สิงหาคม
สิงหาคมนะครับ2563นะครับกับของชาวลัคนาและก็ราศีกันนะครับผมสำหรับใครที่เกิดทั้ง
ใช่ครับ กันครับ กันมาแล้ว
ลัคนาและก็ราศีสามารถเข้ามาดูได้นะครับใน
ใช่
EP นี้เลยนะครับผมก่อนอื่นเนาะอาจารย์ดุ๊กอาจารย์ซันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้
ครับ
เป็นกำลังใจให้เราครับผม
กับทีมงานของเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในทุกๆเดือนในทุกสัปดาห์นั่นแหละนะครับ
ครับผม
และฮะก่อนอื่นครับคุณผู้ชมนะฮะทางช่องของเรามีข่าวประกาศแจ้งข่าวดีให้คุณผู้ชมทางบ้านได้
เออข่าวดีใช่ไหม
รับฟังรับทราบกันนะครับก็เนื่องด้วยว่าทางชมรมท้าววิรูปักโขของเราเนาะจะมีการเปิด
ครับ
สอนโหราศาสตร์นะครับสำหรับใครที่สนใจเรียนโหราศาสตร์จะเป็นโหราศาสตร์ภาคพื้นฐานนะครับในวันเสาร์ที่
ครับ
22 สิงหาคมนะครับและก็
ครับ
ครับ
วันอาทิตย์ที่
23
23 สิงหาคมนะครับ
ครับผม 2 วันใช่ไหมอาจารย์แบงค์โอเค
2วันนะครับผมนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะอาจารย์ซัน
ครับก็เป็นการเรียนนะครับวันละ8ชั่วโมง2วัน16ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
ผมก็จะคัดนะครับเนื้อหาที่สำคัญทำให้ท่านเนี่ยนะครับสามารถพยากรณ์นะครับได้ภายใน2
อืมครับ
ครับ
วันไม่ต้องยืดเยื้อ
โอ้ ใช่
นะครับเป็นภาคพื้นฐานนะครับถ้า ท่านสนใจนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาเรียนทีละ2ชั่วโมง3ชั่วโมงค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
ครับบางทีมันขาดตอนนะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่นะครับทีนี้เรียนยาวไปเลยแต่ผมก็มีวิธีการในการที่ทำให้ท่านเนี่ยนะครับโฟกัสอยู่ตรงนั้นนะเรามี
ครับ อืม
วิธีการในการสอนในการที่ให้ท่านไม่จำเป็นต้องจำเยอะนะครับใช้ความเข้าใจในการเรียนวิชาโหราศาสตร์
ครับ
ครับผม
นะครับ ก็ใน2วันนี้นะครับถ้าท่านตั้งใจท่านสามารถพยากรณ์ได้แบบที่ผมพยากรณ์ออก YouTube เนี่ยแหละ
โอ้โหนะครับ
โอ้เนาะ
นะครับ
เรียกได้ว่าสามารถวิเคราะห์ดวงตัวเองได้แล้ววิเคราะห์ดวงคนอื่นได้ด้วยใน2วันนั้น
ใช่
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับผมทีนี้อาจารย์ซันนะครับบางทีคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะบางคนไม่มีพื้นฐานคือเริ่มต้นจากศูนย์มาได้ไหม2วันนี้
ใช่ครับ เหมาะครับเหมาะเลยไม่มีพื้นฐานดีกว่ามีพื้นฐานนะครับเพราะบางที
เหมาะเลย
การปรับพื้นฐานยากกว่าการปูตั้งแต่ต้นนะ
อืม ใช่ครับใช่
ครับ
ครับ
แล้วอีกอันนึงอาจารย์สุดท้ายแล้วนะครับก็คือว่าคนที่อยากจะเรียนแต่ว่าอยู่ทางไกลไม่สามารถเดินทางมาเรียนได้ทำไงอะ
ครับออนไลน์ได้เลยแต่เป็นออนไลน์แบบโต้ตอบกันได้ไม่ใช่ผมพูดฝ่ายเดียวนะครับ
มีออนไลน์ด้วย ครับ
เราโต้ตอบกันผ่านโปรแกรม Zoom ได้
ครับผม
นะครับเหมือนเปรียบเสมือนนั่งอยู่ในห้องเรียนจริงๆ
อ่า
แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลอย่างไรก็ดีผมอยากให้มาสัมผัสบรรยากาศในการเรียนจริงๆมากกว่า
ครับผม
จะได้ใกล้ชิดด้วยกันนะ
นะครับ ใช่
อ่า
รู้จักนะ
ผมรับจำนวนจำกัดเท่านั้นพอที่เราจะอธิบายไหวเท่านั้น
ครับผม ครับ
นะครับทีแรกกะไว้แค่20ท่าน
ครับ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับดูอีกทีนึงนะครับเราจะเอาคือเราไม่เน้นจำนวนนะคราวนี้เราจะเน้นความเข้าใจที่เราคิดว่าในจำนวนคนเนี้ยที่เราสามารถดูแลและให้เขา
ครับผม ครับ
ดูแลได้เนาะ
เข้าใจได้ นะครับประมาณนั้นโอเค
อืม ครับผมก็สำหรับใครที่ดูอยู่เนาะสนใจอยากจะเรียนนะครับหรือยังอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อมาใต้ข้างล่างคลิปนี้แล้วกันมีเบอร์โทรและ
ครับ
ID Line เนาะก็ยังไงติดต่อกันเข้ามาแล้วกันนะ
ครับผม ครับ
ครับโอเค
ครับผม เอาละครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีกันคิดว่าคงอยากจะรู้ดวงตัวเองแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมวิเคราะห์ดวงผ่าดวงไปพร้อมกันเนาะก่อนอื่นครับนะอยากจะให้อาจารย์ซันนะครับผมช่วยพูดถึงภาพรวมคร่าวๆในเดือนสิงหาคมนี้หน่อยว่าชาวลัคนาและก็ราศีกันเป็นอย่างไรบ้างครับผม
อันดับแรกนะครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันเป็นดาวอะไรครับดาวพระพุธ
ดาวพระพุธ
ดาวพระพุธครับผม
ครับดาวพระพุธเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยนะครับไม่ได้เดินหน้าเร็วขนาดนี้ในเดือนนี้นะครับจะเดินหน้าเร็วผิดปกติหรือที่เขาเรียกว่าเสิร์ชในทางโหราศาสตร์คือการ
ครับผม อืม
โคจรวิปริตอย่างหนึ่งแม้ไม่ได้ถอยหลังแม้ไม่ได้หยุดนิ่งแต่จะเป็นการเดินหน้าเร็วผิด
ครับ
เหมื
ปกติ
อนเดินกระโดดข้ามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ในตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับจนถึง 20 สิงหา 63 เนี่ยดาวพระพุธจะเสิร์ชคือเดินหน้าเร็วเป็นเวลา
ครับผม
30 วัน
ครับ
นะครับแล้วในเดือนนี้นะครับในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับจะมีการย้ายนะครับหรือการที่ไปสถิตอยู่ราศีเนี่ยถึง 3 ราศี
สามราศีเลย
เพราะฉะนั้นชีวิต
โอ้โห ครับผม
ของคนลัคนากันจะต้องระมัดระวังเพราะลัคนากันปกติเป็นธาตุดินและเป็นดินกลางธาตุนะครับไม่ได้เหมาะไม่ได้ชอบอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วอะไรขนาดนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้หมายถึงพื้นดวงทั่วๆไปนะแต่แล้วแต่บางคนถ้าราหูมาทับลักษณ์อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับอังคารมาทับลักษณ์อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เราพูดถึงพื้นดวงทั่วๆไปเพราะนั้นพระพุธเนี่ยนะครับจะอยู่ราศีกรกฎเนี่ยนะครับถึงวันที่
ครับ กลางธาตุ เปลี่ยนแปลงเร็วๆ ครับ ชอบความมั่นคง ครับ ครับผม
13 สิงหาจะย้ายไปอยู่ภพวินาศนะครับ
อืม ครับผม
ครับ
เพราะนั้นตั้งแต่วันที่1ถึง13 ดาวประจำตัวของท่านยังโอเคอยู่
ครับ
ยังอยู่ในภพวินาศนะครับยังอยู่ร่วมกับพระอาทิตย์
อืม ครับ
นะครับซึ่งพระอาทิตย์มาจากวินาศก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นคู่ศัตรูกับพระพุธและพระอาทิตย์ได้มหาจักรนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ส่งผลถึงพระพุธนะครับแค่ต้อง1ถึง13
อ๋อ ครับ
วันที่1ถึง13 ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดและอารมณ์เท่านั้นเอง
ครับผม
อ๋อ
แต่หลังวันที่ 13 สิงหาเป็นต้นไปนะครับชาวลัคนาและ
ครับ
ราศีกันจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นในทุกๆเรื่องนะครับทั้งสุขภาพเรื่องความเจ็บป่วยนะครับแล้วก็อะไรหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนนะครับเพราะว่าไปอยู่ที่ภพวินาศแล้วไปอยู่ในราศีธาตุไฟ
ครับผม อืม ครับ ครับ
นะครับดาวประจำตัวของท่านนะครับจะอยู่ตรงนั้นถึงวันที่29 สิงหา
อ๋อครับอาจารย์นิดนึงแต่เขาอยู่ตรงนั้นเขาได้ตำแหน่งนะ มีเรื่องดีไหมหรือยังไงเอ่ย
มีเรื่องดีเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
นอกจากจะต้องระมัดระวังนะครับแต่อยู่ตรงนั้นอย่างที่อาจารย์แบงค์บอกได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักร
ครับ ได้สองตำแหน่งเลย
ได้2ตำแหน่งนะครับอีกทั้งมีดาวพระอาทิตย์มาร่วมด้วยหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าทำอะไรนะครับเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องลับๆเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องแดนไกลต่างประเทศต่างชาติต่างภาษา
ครับ ครับผม
ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการวิจัยการพัฒนาการค้นคว้าทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานเบื้องหลังเกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจริญเติบโตมีเกณฑ์ที่จะมีราชาโชคมีความยิ่งใหญ่เหมือนมหาจักร
ครับ อืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามภพวินาศก็ต้องระมัดระวัง
อ๋อครับ ก็ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นตรงนี้มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วนะครับตั้งแต่วันที่
อ่า ครับผม
29 สิงหา
ครับ
ดาวประจำตัวของท่านจะเสวยนะครับที่อะไรครับที่ภพอะไรตนุ
พบตาโนนะครับ
นะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะนั้นช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธจะได้ตำแหน่งที่มั่นคงแข็งแรงแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่
อืม ครับ
นะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงบ่อยไปนิดนึง
อืม ครับผม
นะครับอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงมีดำน้ำดำน้ำขึ้นเขาเหมือนกับกีฬาไตรกีฬาเลยนะครับเป็นช่วงที่
<laughs> เดือนเดียวสามภพเลย ครับ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งลงหลักปักฐานใช่ไหมอาจารย์นุก
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เป็นช่วงที่ดูจังหวะโอกาสให้ดีๆ
ต้อง ใช่ครับ
นะครับเหมือนเรากำลังจะลงเครื่องรถนะขันน็อตยังไม่ทันแน่นเลยไม่ใช่เหยียบรถไปแล้วนะครับ
อืม
เป็นช่วงจังหวะที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆในทางเลข7ตัวนะครับพระพุธ
<laughs> ครับ เปลี่ยนแปลง ครับผม
ก็อยู่ในภพอะไรครับอยู่ในภพสหัชชะกับลาภะ
สหัชชะลาภะ
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าดีไม่ดีดีและอยู่บนฐานโสรสมงคล
อ๋อดี โสรสมงคลด้วย
แม้จะชนมหาอุบาทก็ตามนะครับตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางทีต้องดำดินบางทีต้องวิ่งนะครับตามจังหวะชีวิตถ้าเปรียบเทียบนี้ไม่เข้าใจบอกว่าตามจังหวะชีวิตคล้อยตามจังหวะชีวิตไปก่อนอย่าเพิ่งไปฝืนนะครับอย่าเพิ่งไป
ครับ ครับ ครับ
บูร้างผานกับใครนะครับ
อืม
ลู่ตามลมไปสักระยะหนึ่งก่อนเดี๋ยวตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวคุณเองหลังจากวันที่
อืม
29 สิงหาคุณอยากจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันคุณค่อยเริ่มช่วงนี้คุณเตรียมเรียนรู้คุณเตรียมตัว
ครับ
เหมือน
ทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อน
เหมือนเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับอ่ะโอเคครับ
ครับ
อันนี้เป็นการมองวิเคราะห์ภาพรวมกว้างๆก็ถือว่าเป็นแค่
ใช่ครับใช่
แค่คร่าวๆนะอาจารย์ดุ๊กก็เรายัง
ใช่ใช่
รู้สึกถึงความ
อันนี้นะ
มันในการ
นะ
เคลื่อนของดวงดาวขนาดนี้นะครับทีนี้เราไปเจาะลึกกันแล้วไปผ่าดวงกันแล้วว่านะครับใน4เรื่องหลักของเราการงานการเงินสุขภาพความรักจะมีเรื่องราวให้เราตื่นเต้นแค่ไหนนะครับผมอ่ะไปกันเลยเรื่องแรกครับผมอาจารย์ซันนั่นก็คือเรื่องของการงาน
ครับ ครับเรื่องของการงานนะครับการงานคือดาวพระพุธเช่นเดียวกัน
ครับ ดาวพระพุธ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ ทีนี้นะครับถ้าวันมาว่ากันถึงในเรื่องของการงานนะครับนอกจากว่าเราจะดูดาวพระพุธแล้วนะครับเราก็ต้องดูที่ตัวเขาด้วยที่ลัคนากันที่ลัคนากันมีดาวอะไรมาเล็งอยู่ตอนต้นเดือนครับ
ครับผม ครับ ตอนต้นดาวพระอังคารหรือเปล่าพระอังคาร
ใช่ ดาวพระอังคารมาเล็งดาวพระอังคารเดิมเป็นอะไรครับ
ดาวพระมรณะ
มรณะไหม กับอะไรภพอะไรภพหนึ่ง
<laughs> สหัชชะครับผม
สหัชชะนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนที่แล้วเป็นต้นมานะครับมรณะสหัชชะเล็งลัคนา
ครับ
ท่านใดนะครับที่ทำงานที่ต้องมีการเคลื่อนไหวตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับต้องระวัง2เรื่อง
ครับผม
นะครับคือ1เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อน
เพื่อนฝูง
หุ้นส่วน
ใช่
ครับ
นะครับอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ไม่เข้าใจกันได้ในสังคมในที่ทำงานนะครับเรื่องที่2คือการเดินทางนะครับต้องระวังอุบัติเหตุนะครับระวัง
ใช่ ติดต่อ
เดินทางไปแล้วนะครับประสบกับอุบัติเหตุในการเดินทางนะครับเลือดตกยางออกระวัง มีเกณฑ์ผ่าตัดผ่าเจาะ
ครับ
นะครับตรงนั้นหรือว่ามีเขาเรียกว่าใช้อารมณ์ในการทำงานอะไรต่างๆต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับแต่ว่าหลังจากวันที่10สิงหาไปแล้ว
อืม ครับผม
นะครับดาวพระอังคารที่เล็งลัคนาไปตกภพมรณะ
ครับ
นะครับตรงนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงมรณะแล้วก็ดาวอังคารลมกดเนี่ยไม่ได้เล็งลัคนาแล้วนะครับเพราะนั้น
ครับ
เรื่องอุบัติเหตุเรื่องความรุนแรงอะไรต่างๆเนี่ยหายไปแต่เรื่องที่ต้องระมัดระวังต่อเนื่องก็คือเรื่องของเพื่อนนะครับเรื่องของหุ้นส่วน
อืม ครับ อ่าฮะ
หุ้นส่วนร่วมหุ้
ยังไว้ใจไม่ได้
นอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับหรือว่าอีกในหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะได้เพื่อนได้หุ้นส่วนจากแดนไกล
ครับ
อืม
เพราะว่าตรงนั้นก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับสหัชชะไปตกมรณะแต่ได้เกษตราธิบดีอาจจะได้เพื่อนต่างรุ่นนะครับ
ใช่ครับอ๋อใช่ ครับผม
อืม
เพื่อนลึกลับนะครับเพื่อนลึกลับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าแอบทำอะไรร่วมกับเพื่อนลับๆในทางที่อาจจะสีเทาก็ได้หรือในทางที่ยังไม่เปิดเผยทำงานเบื้องหลังร่วมกับเพื่อนไปเจอโปรเจกต์อะไรที่ต้องทำ
ครับ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
อยากจะ
production อะไรเบื้องหลังร่วมกับเพื่อนนะครับตรงนี้แล้วก็มีเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับซึ่ง
ครับ ครับผม
ดาวพระพุธนะครับทีนี้มาดูดาวพระพุธดาวพระพุธเนี่ยนะครับจะโคจรเป็นจังหวะจะโคนนะครับในเรื่องของงานเนี่ยนะครับในช่วงเดือนนี้ช่วงวันที่1ถึงวันที่13เนี่ย
ครับผม
ยังพอถูพอไถไปได้อยู่นะครับแต่หลังจากวันที่13นะครับถึงวันที่28นะครับต่อวันที่29 เป็นช่วงที่ถ้าท่านจะทำงานอะไรนะครับไม่ควรออกหน้าจนเกินไป
อืม ครับ
นะครับในที่ประชุมนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับกำหมัดไว้แน่นๆอย่าออกเสียงอะไรไปอะไรที่มันกระทบกับตัวเรานะ
ครับผม
ควบคุม
ครับยัง
ครับ
อารมณ์ให้ได้ก่อนนะ
ควบคุมอารมณ์ไว้ให้ได้ก่อนนะครับยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่
ไม่ใช่ช่วงของเราว่า
ใช่นะครับอดทนไว้เยอะๆก่อนนะครับช่วงนั้นนะครับตั้งหน้าตั้งตาทำงานตั้งใจทำงานให้มากๆนะครับยังไม่ต้องเอ่ยปากเอ่ยเสียงอะไรทั้งนั้นนะครับ
ครับผม
รอจนเลยวันที่29ไปแล้วช่วงสิ้นเดือนนะครับ หรือวันที่30เลยก็ได้นะครับทีนี้นะครับสิ่งต่างๆที่เรารวบรวมข้อมูลมาสิ่งต่างๆที่เราทำงานทีนี้เราชนได้เต็มที่เราลุยได้เต็มที่
ครับ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะดาวพระพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทับลัคนาการงานมีพลังแล้วอันนี้เราค่อยชนค่อยสู้เห็นไหม
ครับผม อืม ครับผม
โหราศาสตร์มันทำให้เรารู้จังหวะจากโคนว่าเราจะทำอย่างไร
ครับ ช่วงไหนควรบุกช่วงไหนควรพักช่วงไหนควรถอย
ช่วงไหน ใช่นั่นแหละ
สรุปแล้วนะครับในเดือนนี้นะครับทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องการงานเนี่ยเป็นจังหวะจากโคนที่เขาเรียกว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมนะครับคือ
อ่า ครับ ครับผม
alert ตลอดเวลา จะต้องพร้อมเจอกับทุกสถานการณ์ทั้งดีทั้งร้ายมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจต้องเอาตัวรอดต้องพลิกแพลงแก้ไขปัญหาตลอดเวลานะครับจนถึงช่วงสิ้นเดือนจะต่อไปถึงเดือนหน้าคือเดือนอะไรครับสิงหาแล้วก็เดือนกันยาจะเป็นช่วงที่ดีนะครับของชาว
อ่า ทั้งตั้งรับและลุก ครับ อืม สิงหากันยา ครับ
ลัคนา
ลัคนาและราศีกันในเรื่องงานและเรื่องทั่วๆไปนะครับโอเค
ครับผมเรื่องการงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องต่อไปครับเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินครับผมอาจารย์ซันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
การเงินนะครับต้นเดือนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3นะครับดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งที่ดีคือได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี
ครับ
อืม
ครับผม
นะครับที่ภพสุภะ
สุภะ
สุภะ กับกระดุมพระไหม
นะครับ เดิมเขาเป็นกระดุมพระแล้วก็เป็นสุภะด้วยถูกไหม
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับอาจารย์ดุกที่อาจารย์ดุกบอกนะครับแล้วได้เกษตรตรีโกณกับลัคนานะครับอันนี้ก็ส่งผลดีเพราะว่าเจ้าเรือนของลัคนาราศีกันเป็นดาวพระพุธ4
ถูกต้อง
6คือคู่ธาตุน้ำ
ครับผม
แล้วลัคนาราศีกันเป็นธาตุอะไรครับ
อ่าธาตุ
เป็นธาตุดิน
ธาตุดิน
พระศุกร์เป็นธาตุน้ำตีโกณกับธาตุดินเป็นคู่ธาตุมิตรส่งผลที่ดีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3นะครับแต่คราวนี้นะครับดาวพระศุกร์จะโคจรนะครับไปทับภพกัมมะ
ธาตุน้ำ ครับผม ครับ
ตั้งแต่วันที่3เป็นต้นไป
3 สิงหา
เพราะนั้นเมื่อกี้ในเรื่องงานผมไม่ได้พูดเรื่องนี้เพราะว่ากะมาพูดในเรื่องเงินทีเดียว
ครับผม
นะครับ
ครับ
ดาวแห่งการเงินและดาวแห่งชื่อเสียงดาวแห่งความดีงามนะครับดาวแห่งความสุขก็คือสุภะ
<laughs> ครับ
กับกระดุมพระเดินทางโคจรทับลัคนากัมมะ
โอ้
ครับผม
ลักกัมมะดีไหม
ดีครับผม
ดี
ตรงนั้นนะครับดี
ทั้งเงินทั้งงานเลยมาทีนี้
นะครับ
อืม
ทำงานแล้วได้เงินมีเงินจากการทำงาน
ครับ
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับแต่ว่านะครับตรงนี้เมื่อกี้ก็ไม่ได้พูดเหมือนกันนะครับดาวพระราหู
ครับ
นะครับ
ไปอยู่
ผม
ซึ่งเป็น
จุดตรงนั้น
ใช่เป็นดาวอริ
ดาวอาริ
ทับงานอยู่ทับการงานการเงินอยู่นะครับตรงนี้ผมเลยเอาการงานกับการเงินมารวมกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการงานต่อให้มีเกณฑ์
ครับ
ที่
ที่มีได้เงินเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะต้องลงทุนหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเช่นเดียวกันเพราะภพอริก็คือพระราหูเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งนี้หรือ
ครับผม
ครับ
อาจจะต้องทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะต้องเป็น consult เป็นที่ปรึกษาถึงจะมีผลดีนะครับตรงนี้อริในที่ทำงานก็ต้องระวังมีคู่แข่งในทั้งในที่ทำงานและคู่แข่งที่นอกบริษัท
ครับ
ครับ
ตรงนี้ระวังอุปสรรคปัญหาที่ไม่ได้มาตรงๆพระราหูคือเงามืด
อืมครับผม ครับ
มาด้านหลังมาด้านบน
เสียบโบนเสียบนี่ไปหมดเลย
อืม
นะครับหรือเรา
อย่างเงี้ย
อะฮะ
กำลังต่อสู้กับสิ่งอะไรที่เรามองไม่เห็นเขามีลูกเล่นมีใต้โต๊ะมีอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นเราจะทำอะไรตรงไปตรงมาอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องอ้อมให้เป็นต้องดำดินให้เป็นต้องบินให้เป็นในเรื่องงานนะครับถึงจะผ่านพ้นไปได้
ครับ
ครับ
นะครับอาจจะมีการ ทำอะไรที่ใช้ EQ มากกว่า IQ นะอย่าใช้1บวก1แล้วเป็น2ตลอดแล้วเราจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดนะครับในเรื่องการงานและการเงินนะครับเพราะตรงนี้นะครับทั้งการเงินและการงานเนี่ยจะเจอกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวอรินะครับเพราะนั้นเรื่องการงานกับการเงินเนี่ยนะครับในเดือนนี้ต้องบอกตามตรงเลยว่า
อือฮึ ครับผม ครับ
ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดยังเจอกับปัญหาหลายๆอย่าง
ยังต้องมีคอยแก้ไขอยู่ตลอดนะ
นะครับ ครับแต่ข่าวดีคือช่วงปลายเดือนนะครับดาวประจำตัวและดาวการงานได้ตำแหน่งเกษตรนะครับแล้วเดือนหน้าคือในเดือนกันยาวันที่10กันยาดาวอริเนี่ยก็คือดาวพระราหูจะโยกย้ายจากหลังจากที่ทับภพกัมมะเป็นเวลานานกว่า1ปี
ครับผม ครับ
1 ปีครึ่ง
ครึ่ง นะครับจะโยกย้ายวันที่10ไปสู่ภพสู่พระ
อืมครับ
มันไปเล่นงานเรื่องอื่นละเรื่องงานคุณจะดีขึ้นต้องระวังเสื่อมเสียชื่อเสียงระวังอะไรต่างๆระวังเรื่องการเดินทางไกลแต่เรื่องงานของคุณจะมีเกณฑ์ดีขึ้น
อะฮะ ครับ
ดีขึ้นมา
อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับในช่วงวันที่10
อืม
เสร็จไปแล้วนะ
กันยาเป็นต้นไปเพราะนั้นสรุปแล้วเดือนนี้เรื่องการงานเรื่องการเงินเนี่ยการเงินยังมีเกณฑ์รั่วอยู่บ้างถึงแม้จะมี
ครับ ครับ
เรื่องรายรับอะไรที่ยังพอประคองตัวได้นะครับแต่ก็ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีของเรื่องการเงินเรื่องการงานยังมีทั้งอุปสรรคปัญหาคู่แข่งศัตรูอยู่นะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ
ครับ
ในเรื่องการงานกับการเงินก็ประมาณนี้
ครับ
ครับผมนะฮะอ้าวนะครับเรื่องต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพบ้างครับผม
นะครับ ครับสุขภาพนะครับดาวมรณะได้ตำแหน่งที่ดีนะครับได้ตำแหน่งที่ดีไม่ได้เล็งลัคนาแล้วนะครับแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยจนถึงวันที่10โดนดาวมรณะเล็งลัคนาก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบเลือด
ครับ อ่าฮะ ครับผม ครับ อ่า
ระบบเอ็นกล้ามเนื้อผ่าตัดผ่าจอดอุบัติเหตุนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีอีกทั้งดาวพระพุธจะมีช่วงตกภพวินาศพร้อมกับดาวพระอาทิตย์ในช่วง วันที่ 13 สิงหาเป็นต้น
13 สิงหา
ครับ
ไปเพราะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบช่องปากนะครับระวังเกี่ยวกับธาตุน้ำในร่างกายระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาในตั้งแต่วันที่
ครับ
17 เป็นต้นไป
ครับ
สมองไมเกรนผิวหนังดวงตานะครับเกี่ยวกับพระอาทิตย์แล้วก็เอ็น กระดูกสันหลังนะครับอะไรต่างๆตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีพอสมควรนะครับ
ครับ
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพ
สุขภาพ
นะครับ
นะครับผมอ้าวเรื่องต่อไปก่อนที่จะไปเรื่องสุดท้ายครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของความรักบ้างเป็นยังไงบ้างครับผม
ความรักนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้ววันที่ 17 กรกฎาคมดาวพฤหัสนะครับถอยหลังนะครับในเรื่องความรักเนี่ยนะครับถอยหลังมักจะไม่ดีถูกไหมครับวิปริตแต่อย่างไรก็ดีดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนพันธุคือเรือนใจ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
นะครับเรือนอดีตนะครับแต่ชาติอะไรต่างๆนะครับแม้จะมีดาวพระเสาร์คือปุตตะเนี่ยตามมาก่อกวนไม่เลิกไม่ลานะครับ
ตามมาด้วย ไม่เลิกไม่ลาใช่ไหม
เพราะนั้นในเกณฑ์ความรักนะครับก็มีเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นถึงแม้นะครับจะยังไม่ใช่ช่วงที่ดีจริงๆก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยดาวความรักก็ได้ตำแหน่งที่มั่นคงขึ้นนะครับเห็นอะไรมากขึ้นนะครับสิ่งที่เราลังเลอยู่นะครับสิ่งที่เราไม่แน่ใจนะครับในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจอะไรได้ดีมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับดาวพฤหัสก็ร่วมกับดาวพระเสาร์แล้วในวันที่3สิงหาจะมีดาวพระศุกร์เล็งมา
ครับ ครับผม <chuckles> อืม ครับ ครับผม
พระศุกร์เล็งกับพระเสาร์นะครับซึ่งดาวความรักเราอยู่ตรงนั้นได้อิทธิพลตรงนั้นพระศุกร์พระเสาร์คือคู่
อืม ครับ
อ่าคุณ
ศัตรู
คู่ศัตรู
ศัตรูกันอีกนะ
นะไม่ดีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงเรื่องการเงินโดยตรงอีกทั้งพี่ดาวที่เป็นอริ
ความรัก
ครับ
นะครับคือดาวพระราหู
ราหูอยู่ตรงจุดตรงนั้นด้วย
เล็งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังมากๆในเรื่องของความรักตั้งแต่วันที่3สิงหาเป็นต้นไปนะครับ
โอ้โห ครับ อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเรื่องการแก้ไขในตอนท้ายนะครับ
ครับ
ครับผม
การความรักเนี่ยนะครับมีเกณฑ์มีปัญหากับผู้ใหญ่ในเรื่องความรักที่เรารักกันผู้ใหญ่อาจไม่เห็นด้วย
ครับ
เรื่องเก่าๆกลับมาสร้างปัญหาให้ใหม่นะครับเอามาคุยกันไม่จบแก้ไขแล้วเรื้อรังอุดมการณ์คนละอย่างนะครับมีเกณฑ์ที่ทะเลาะเบอกแว้งกันอะไรต่างๆต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับในเรื่องความรัก
อืม ครับผมเรื่องความรักนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของปัญหาต่างๆแล้วก็รวมไปถึงวิธีการแก้ไขนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ซัน
ครับในเรื่องของเมื่อกี้ความรักยัง
ความรัก
ถามว่าถ้าคนโสด
อ่าลืมแบ่งคนโสดด้วย
คนโสดมีเกณฑ์เจอไหมมีเกณฑ์เจอเพราะอะไร
อ๋อถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสเจอ
ครับ
ครับผม
เมื่อกี้คือพูดในแง่ร้ายพูดในแง่ดีพระศุกร์เล็งกับพระพฤหัส
ครับ ครับ
นะครับพระพฤหัสได้เกษตราธิบดี
อ่าฮะ
นะครับตรงนี้พระศุกร์กับพระพฤหัสก็คือคู่ทรัพย์คู่ปัญญา
คู่ทรัพย์คู่ปัญญา
ใช่
ถ้าเจอในช่วงนี้อาจจะเจออุปสรรคอยู่บ้าง
ครับ
อาจจะเจอปัญหาอยู่บ้างนะครับแต่เป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญากันนะครับอาจจะเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตแต่อาจจะเจอ เขาเรียกว่าในช่วงที่เวลาที่อาจจะยังไม่เหมาะสม
อืม
อาจจะยัง ไม่สามารถที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้เต็มที่อาจจะติดปัญหาในเรื่องอื่นๆต่างคนต่างติดงานติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้มันใช่นะแต่ยังติดปัญหาอะไรหลายๆอย่างรวมทั้งคนที่คบหากันอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นอกจากถ้าไม่ทะเลาะกันก็ต่างคนต่างมีปัญหาเข้ามานะครับ
มีปัญหาซึ่งกันและกัน
อืม
ต้องจับมือกันต้องช่วยเหลือกันนะครับคนหนึ่งเป็นแขนคนหนึ่งเป็นตาต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับถึงจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาไปได้นะครับเพราะว่าปุตตะคือดาวพระเสาร์อาริคือดาวพระราหูเล็งกันนะครับรวมทั้งพระพฤหัสกับพระศุกร์ก็เล็งกันมันเป็นสองคู่บาปประเคราะห์กับคู่สุปประเคราะห์ทำมุมเล็งผ่ากันกลางจักรวาลเลย
ครับผม ครับผม ครับ อ่าฮะ
นะครับเพราะนั้นตรงนี้มันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้ว่ามันจะแย่อย่างเดียวแล้วมีเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในช่วงจังหวะวิกฤตโอกาสเจอคนที่ใช่นะครับหรือเจอคนที่ดีเข้ามานะครับอย่าให้วิกฤตตรงนี้นะครับมันพานทำให้คุณตัดสินใจหรือเบี่ยงเบนในเรื่องความรักไปในจังหวะสำคัญนะครับจริงๆมันเยอะมันพูดไม่หมดแต่ผมพยายามสรุปออกมานะครับอ่ะโอเคครับ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ อืม ครับ <laughs> ครับผม นะครับต่อไปวิธีปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขแล้วก็วิธีการเสริมดวงทำยังไงบ้างเอ่ย
กับดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธจะตกวินาศนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ควรทำคือหาโอกาสทำบุญในเรื่องการปิดทองหลังพระ
ครับ ครับผม ครับ
นำทองคำไปปิดหลังพระเป็นการแก้เคล็ดนะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่
แก้เคล็ด
17 สิงหาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องแสงสว่างในวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
เติมน้ำมัน
อืม
ถวายเทียนพรรษาเติมน้ำมันตะเกียงนะ
ตะเกียง ใช่
ครับ
ครับถวายโคมไฟหลอดไฟทำบุญค่าไฟ
เรียกว่า ใช่
นะครับตรงนี้ได้หมดนะครับในวันพุธนะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับหนังสื
หนังสือ
หนังสือ
อธรรมะหนังสือเรียนนะครับ
ธรรมะหนังสือสวดมนต์
อ่า
17 เล่มอะไรตางๆทำ
ส่มุดดินสออะไรได้หมดเลย
ใช่สมุดดินสอเครื่องขยายเสียงได้ไหมอาจารย์ดุ๊ก
ครับ ใช่ได้ครับ
อืม
ได้นะครับตรงนี้นะครับ
ก็เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งด้วยตรงนี้ใช่ไหม
ดาวพระอังคารนะครับก่อนวันที่ 10 สิงหานะครับหาโอกาสไปทำบุญนะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องใดเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยปลา
ครับ
ปล่อยชีวิต
ครับ
เพราะดาวพระอังคารไปอยู่ราศีมีนตรงนั้นเป็นราศีที่เป็นสัญลักษณ์รูปปลาพอดี
ปลา
ครับอืม
นะครับเพราะนั้นต้องไปปล่อยปลานะครับปล่อยกี่ตัวนะครับตรงนี้นะครับให้ปล่อย
เหมาะเลย
8 ตัวตาม
แบบ
ครับ
กำลังพระอังคารนะครับ
ครับ
จะดีมากๆนะครับแล้วทำในวันไหนวันอังคารนั่นแหละ
ครับ วันอังคารด้วย
วันอังคาร
นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับพอทำเสร็จแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทพเทวดาที่รักษากายสังขารเป็นการเสริมดวงชะตานะครับในเดือนนี้นะครับดาวพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์โคจรถอยหลังไม่เลิก
ครับ ครับ
นะครับดาวพระพุธเดินหน้าเร็วผิดปกติทุกวันพุธพฤหัสเสาร์ให้พยายามทำบุญตักบาตรสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลไว้นะครับจะช่วยได้นะครับให้
ครับผม
จังหวะการโคจรของดวงชะตานิ่งขึ้นมั่นคงขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าท่านไปทำท่านสามารถแก้ไขด้วยตัวเองเพราะกรรมทั้งหมดในอดีตท่านเป็นคนก่อขึ้นเองนะครับ
ครับ
ใช่
ตรงนี้ท่านก็แก้ไขได้ด้วยตัวเองบรรเทากรรมประนอมหนี้กรรมไม่ใช่การล้างกรรม
ครับ
ครับ
นะครับ
ผม
อย่าไปครับอย่าไปเข้าใจผิดนะแก้
ครับ
ล้างกรรมไม่ได้นะ
กรรมอะไร
อ่า
ครับ
ล้างไม่ได้นะ
ฮะ ครับผมโอเคนะครับผมก็นี่รวมไปถึงวิธีการแก้ไขแล้วก็วิธีเสริมดวงให้กับคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมไปทำตามที่อาจารย์ซันแนะนำแล้วกันเนาะนะ
โอเค ครับ
ครับ
ครับจากที่ดีจะได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับอะไรที่มันไม่ดีก็จะได้นะครับมาหนุนมาเสริม
ครับ ก็จะบรรเทา มาเสริม
เพื่อจะได้บรรเทาให้มันดีต่อไปนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับช่องของเราด้วยดีเสมอมาเนาะนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมก็มีอย่าลืมนั่นแหละนะครับข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับทางชมรมของเราจะมีการเปิดสอนเรียนโหราศาสตร์ภาคพื้นฐานในวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคม และก็วันอาทิตย์ที่
และวันอาทิตย์ 23 สิงหาคม
ครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ใต้ข้างล่างคลิปนี้แล้วก็มี ID Line นะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะแล้วก็ใครที่อยู่ไกลนะครับผมไม่สามารถเดินทางมาเรียนได้ไม่เป็นไรถ้าเกิดอยากจะเรียนจริงๆนะครับเรามีการเรียนออนไลน์ในวันนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ที่
ครับ
ออนไลน์สดๆไม่ใช่ออนไลน์แห้งด้วยนะครับ
สดๆเลย
โต้ตอบกันได้นะครับ
สามารถถามได้นะครับโดยผ่านโปรแกรม Zoom เนาะยังไงก็นะครับติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับผมวันนี้เรา3คนขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังด้วยดีเสมอมานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของเราด้วยสำหรับใครที่มาใหม่นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี